อ่ะแล้ว
ขอเลยแก
เดี๋ยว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 กูกูยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลย
ทำไม
เดี๋ยว
ครับสวัสดี
เดี๋ยวอีฟิวบัตรใส่ภาคอะ
สวัสดีครับกับสวัสดีผู้ติดตามของ Channel เค ที วี สองพันห้า กันด้วย วันนี้กลับมาพบกับผมกันกันอีกแล้ว
โอเค
แล้ววันนี้ครับเราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า The Intruder หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าผู้บุกรุกนั่นเองมัน map นี้ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆครับเปรียบเทียบเหมือน Five Nights at Freddy's อะไรครับเนี่ย
โอ้ shit
โอ้
ลองดูถ้าใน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 อันนี้กล้องวงจรปิดปะ
ปิด วันเอาเลย
ใช่ใช่ใช่มาอยู่ห้องสองมาอยู่ห้องสอง
วันไปกล้องวงจร
เออ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่เอา
โอเค มันอยู่ มันอยู่กล้องสอง มันอยู่กล้องสอง มันยังไม่อยู่ใกล้เรา โอเค
ดูตลอดเวลาได้ไหมอ่ะ
เอากล้อง
ได้ เอา
ปิดหัวข้อมึงอะ
อย่าเพิ่งปิดไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอ่อแป๊บนึงนะเมาส์ผมมันออกไปได้ละ
ใจเย็นซะ
ไม่เมื่อกี้หนูก็แบบโอ้ยออกมาห้ามปีดมึงจะตายมู
ไป เข้าห้อง ปิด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 เอ้ย
ปีด
ปิด เหลือใครวะ
คืออะไรผีมาเหรอ
ใครยังไม่ได้เข้ามา น่าจะใช่น่าจะใช่
ผีมาเหรอ
น่าจะใช่
ใช่มา
อุ้ย
เดี๋ยวหยุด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 มาแล้วปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รอก่อนรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอไปสักพักรอไปสักพัก ถ้ามันไม่มีอะไร
Anxiety คืออะไรอ่ะ
มันจะมีเป็นค่าความวิตก แล้วก็มีค่าความเครียด โอเค ไม่มีไม่มี โอเค เปิดประตูเลย เปิดประตูได้เลย เปิดกูอ้าว
แฮ่
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟได้เปิดไฟเปิดไฟ
เอา
เปิดไฟ
เอาเปิดไม่ติด
อ้าว
อ้าวพวกกูชิวละ
What the hell เฮ้ย คนอื่นลองมาดิ คนอื่นลองมาเปิดดิ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
มันมีแต่ turn off อ่ะ
เออเปิดไม่ขึ้นว่ะ
เอา กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไฟถูกตัดปะ
อะไร
เร็ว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 เข้าเข้าห้อง
นี่ก็มาดูนี่
เข้าห้อง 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 เข้าห้อง
เหลือแต่มึงเนี่ยเหลือแต่มึงเนี่ย
เข้าห้องเข้าห้อง
คือผีเหรอ
นั่นน่าจะมาได้อีกรอบ ผมเดานะมันน่าจะมาได้อีกรอบ ชิบหายแล้วค่าค่าค่าความวิตก
ไอ้เหี้ยเอาภาษีวะคืนแบบ
ค่าความวิตกขึ้นเร็วมาก
เจ็ดสิบแล้ว
ชิบหายแล้ว
ถ้าไม่ตกหมดคือกูตายเหรอ
ไม่ เราเราจะตายปะ
ใช่ มัน game over
ชิบเป่งแล้วครับ โอเค
แล้ววิธีการฟื้นอ่ะ
ไม่มีฟื้น
ไม่มี
แปดสิบสอง
อ้าว
เหี้ย
ไปแล้วเอาแล้ว
เจอแล้ว ภาษีวะไม่สามารถปกป้องคุณ
เพื่อน
Stop hiding guy โอเค
ได้ มันมาแล้วหรือยัง
เอ่อ เก้าสิบสองครับตอนนี้
ผม
เก้าสิบสี่
เก้าสี่
ว่ายไปมา
มันมา
ว้าวว้าวมา เฮีย
แล้ว
น่าจะ
ร้อยอ่ะ
ว่าย
อ๋อก็คือเราต้องมีคนดูกล้องวงจรปิดว่ามันมาใกล้เราหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดผีมันมาจริงๆมันจะบอกอ่ะ
เย้
คือถ้าผีมันจะมามันจะมีเสียงแบบเมื่อกี้ ก็คือมันเปิดประตูมาก็คือมันมาละ
อ๋อ
กดลิฟต์เลยเหรอ
แค่นั้นแหละ กดลิฟต์มาล็อบบี้อะ
อ่าผมขอดูแคมเมรา
โอเคแสดงว่าเราต้องจัดแจงตำแหน่งกันให้ดีขึ้น
โอ้ my god
ก็
ก็ว่าทำไมมันเปิดไฟไม่ได้มันยังไม่มาโธ่
แล้วเราจะเปิดไฟได้ยังไงอ่ะ
มันต้องให้ผีไปอะไรก่อนเราถึงจะเปิดไฟได้
ใช่
อ้าว
โอ้แล้ว
ไม่
แบบ
โอ
ทำหน้าที่แบบเป็นคนกลัวที่ดี
โอ มาทุกท่านครับรอบรอบที่สองจากความผิดพลาดเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย กัด กัด
อะ
กัด
ซูม
ไอ้เหี้ย
แม่ซูมซูมหน้าจอกดซูมหน้าจอกด
สปิน
กดซูมหน้าจอ
อ่ะเดี๋ยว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 ดูกล้องให้เดี๋ยวดูกล้องให้
เดี๋ยว รับโทรศัพท์นะ
แล้วมันมีหน้าที่อะไรบ้างแค่ดูกล้องแค่นี้เหรอ
ครับเลย ใช่
ดูกล้องปิดไฟอะไรพวกนั้นอะ
แล้วผีมันจะมาทางไหนได้บ้าง
error ทางประตูอย่างเดียว
นี่เหรอ
ใช่ประตูหน้านั้นเลย
ถ้าผีมันจะมาเดี๋ยวมันก็บอกในกล้องเองอะ
เฮ้ยมันหายแล้ว
กล้อง
หายยังไง
มันไม่อยู่ห้องสองอ๋อมันยังอยู่โอเคมันกลับมาแล้ว
ห้องห้องด้านหน้าเราคือห้องอะไรอะ
อายุ ห้องหกห้องหกของเราเป็น cam หก
ถ้ามันมาก็เดี๋ยวจะปิดไฟแล้ววิ่งเข้าห้องเลยโอเคนะ
ตอนนี้อยู่อ่า cam สองมันยังอยู่ cam สองอยู่มันยังอยู่ cam สอง
คือถ้าเกิดไอคนสุดท้ายเข้าห้องอ่ะคือต้องปิดให้นะไม่ใช่ว่าคนก่อนเข้าไปแล้วปิดนะเดี๋ยวคนหลังตาย
เฮ้ยเออ power
power power รีรี power รีตรงไหน
ลีลี
รีตรงปัด
ไอคอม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 
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ตรงคอม
เอาเหี้ย
ผีมาเหรอ
ไม่ใช่มัน power cut ไอ้เหี้ยเอ้ากล้องไปไอ้นี่คอมพิวเตอร์ เอ้ย
เร็ว คลิกดิคลิก
power on มันมีแค่ exit อะดิ
เร็วมันมืดอะ
เอาไอ้เลี้ยมึงเสือกขึ้นแค่ exit ให้กู
โทรศัพท์มา
เอาไม่มี re power เอา เอา what the hell
เดี๋ยวเขาศึกษากันไหมว่ามันเล่นยังไง
ชิบหายแล้วทุกคน
เฮ้ยมันมันมาปะ
มันใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
ใช่มันมาจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
มาแล้ว เหรอ
เมื่อกี้มันเป็นเสียงเคาะประตูเมื่อกี้เป็นเสียงเคาะประตู
ยัง
เชี่ย เขินว่ะเขินว่ะผีมาว่ะเขินจังเลยผี
ฮะ
ถ้าถ้าผีมามันมีเสียงมันมีเสียงประตูด้วยนี่
มา มาฮะ
แบบพิมพ์อะไรอะ
เสียงโทรศัพท์นี่คืออะไรเหรอ
มันจะเป็น
อ่า
มาแล้ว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 
มาเอ้ยมา
มันมา โอ้โห
การเรียนรู้ไปสิบสี่
โอ้มันเปิดแล้วประตูมันเปิดแล้วโอ้ my fucking goodness
ความเครียดเก้าสิบหกกูตายแล้วเก้าสิบหกกูตายแล้ว
ยังยังโอ้
อ้า
ย
เราไปศึกษากันไหมว่าเปิดไฟยังไงนะ
The Intruder ผู้บุกรุกเจอคุณแล้ว
ดีเจ
แม่ม ไร้ความน่ากลัวมาก
ใช่
มา
อายะ อายาโตะมายุ
เดี๋ยวผมรอรับโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วกัน
รอบที่สาม
เดี๋ยวหนูอยู่หน้าเดี๋ยวหนูอยู่หน้าประตูให้
เดี๋ยวเราจะคอยเป็นคนปิดประตูให้
อ๋อนี่ป่ะถ้าไฟดับอะมันมีเหมือนเครื่องตรงนี้
แต่เมื่อกี้ฉันก็กดไปแล้วนะมันก็ไฟก็ไม่เห็น
ก็ต้องรับโทรศัพท์อ่ะ
ดูกล้องไปเพื่อนดูกล้องไป
มัน
เอาดูอ๋อดูกล้องอ๋ออ๋อดูกล้องอ่ะปัดจะไปอยู่ในตู้เดี๋ยวฆ่ามันดิ
อย่าเสียงดังเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงประตู
อ๋ออยู่กล้องสอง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 
เดี๋ยวมันก็อยู่ในตู้
กล้องหกเมื่อไหร่บอก
เฮ้ยหายไปแล้ว
เขียนกับพวกแกเนี่ย
อ๋อโอเคอยู่กล้องหนึ่งอยู่กล้องหนึ่งอยู่กล้องหนึ่ง
ทำไมค่าเครื่องผมเพิ่ม
อ๋อ ถ้าเพิ่มเราต้องไปกดดูคอมมั้ง กดดูกล้อง
อ๋อเหรอ
ไม่นะมันอันนี้มันเป็นของรวมเลยนะยี่สิบสองอุ้ยทำไม
วงจรปิดอะ
ใช่ใช่ใช่ดูคอมแล้วค่ารถค่ารถ
ขึ้นเรา
ต้องดูกล้องมึงดูดูกล้องวงจรปิดแล้วมันจะลด
เออใช่ใช่ใช่
กล้องสี่ป่ะกล้องสี่
ที่พี่รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
กล้องสี่ใช่ป่ะ
ทางรับ
กล้องสี่ ไอสัตว์สามกูซ่า
ซ่า
อ่าแปลว่ามันเดินแปลว่ามันเดิน
อ๋อดูกล้อง
โอเคสามหักอ๋อยังอยู่สามยังอยู่สาม
เอ๊ะ เอ่อ
อย่าอย่าดูกล้องนานอย่าดูกล้องนาน
ไม่ไม่ไม่ดูกล้องต้องดูกล้องมันจะลดดูกล้องแล้วลด
ของหนูไม่ลด
รับโทรศัพท์พี่รับโทรศัพท์
รับรับให้รับให้ ดูกล้องมันลดค่า เอส ที แบบ เอเอส ที อ่ะเออนั่นแหละ
ใช่มันลด
ของหนูไม่ลดแล้วของหนู
เฮ้ยกล้องหกกล้องหกอยู่กล้องหกอยู่กล้องหก
ไปไปไปเข้าเข้าเข้าปิดไฟปิดไฟ
ไฟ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 
ฟิวกลับมากลับมา ปึ๊บ
แอะแห่เต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้เหี้ยแอะแห่
มึง ของกูเจ็ด ของกู ของกูเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอาแล้ว
มึงต้องไป
มันต้องไป
มาแล้ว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 
มันมาแล้ว
มันต้องแตะกล้องเว้ยถ้าไม่แตะกล้องมันจะเพิ่มเรื่อยๆถ้าแตะกล้องมันจะลด
อ่า
รอกูรอมาดู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วใช่ป่ะ
ไปแล้วเหรอ
ฟิว
ไปแล้ว
ป่าไปแล้วก็ออก
ไปแล้วกันอ๋อเอา
เอา
อ้าว
เอาอีลาชัยมาเซ อีลาชัยมาเซ มันยังอยู่
อ้าว เอออีฟิวต่อมาบ้านกู
Welcome Welcome to
ฟิวต่อมาบ้านกูอย่าลืมเอายานั่งเล่มมาตัวหน่อย
the State four base โอเคครับเดี๋ยวผมเฝ้ากล้องเดี๋ยวผมเฝ้ากล้องเดี๋ยวผมเฝ้าเปิดมาดูกล้องดูกล้อง
มันจะทามันจะทาสีใหม่เหรอ จริงเหรอ
ใครเปิดตู้เนะ
เนี่ยใครรถก็บอกเอา
โอเคมันว้าหายไปจากกล้องสองละ โอเคกล้องหนึ่งกล้องหนึ่งอยู่กล้องหนึ่ง
โอเคจับทำลายได้ละอยู่สองก่อนแล้วค่อยไปหนึ่ง
โอเคมันวิ่งหนึ่งไปละ กล้องสาม
ถ้าถ้าความเอ๋ถ้าวิเอ๋อะไรวะ วิตกอะวิตกถึงสิบแล้วดูเลยเพราะมันจะได้ลด
อ๋อ อ๋อกล้องสามกล้องสี่สาม
กล้องหกอ่ะ
กล้องหกกล้องหกกล้องหกแล้วกล้องหกแล้ว
ปิดแล้วปิดปิดแล้ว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 ปิดไฟแล้ว
เข้ามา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 
ผีไม่มีมารยาทไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ผีมาอะไรอีกแล้วอะ
ฮะ
<laughs> ไม่ไม่มันเป็นตัวเกมเกมมันพิมพ์
อ้าวเปิดรอ
ไปยัง
ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอสัตว์เสียงประตูบาดหูกูมาก
เชี่ยกล้องสั่นว่ะ
มาแล้ววะเปิดแล้วผีเปิดแล้วผีเปิดแล้ว
นิ่ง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 
ทำไมไม่
เอ้าผีไม่มีหัว
ไอ้เคียทีนี้มีแต่ตัว What the fuck
เอาปิดให้กูด้วย
เชี่ย
แล้วก่อนเราผีเอาไปก่อนเราผีเอาไปก่อน
โอ้โหมารยาทโคตรดี ยัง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 
อ่าไปแล้ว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 
ไปละ ไปไปออกออกดิไอ้สัตว์
ออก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 
เปิดไฟเปิดไฟเปิด
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟไปกล้องดู
ไฟเปิดไฟ
ดูกล้อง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 
กล้องดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
แล้วเมื่อกี้ผีทำไมชุดคุ้นๆอ่ะ
เหมือนกูเลย
นั่นสิ
อยู่อ๋ออยู่กล้อง
ชุด
เออ
สองอยู่กล้องสองอยู่กล้องสอง
<laughs> กล้องสองกล้องสอง
ชุดเหมือนกูเลยประเด็น
อ่า
ชุดเหมือนกูเลย
อะชุดเหมือนกู
เออ
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
รับให้รับให้ ประเด็นคือชุดเหมือนกูเลยไง
ใช่
ใส่เสื้อเสื้อขาว
กล้องกล้องซ่าซ่ากล้องซ่า
กล้องไหนซ่า
สองกับหนึ่งเมื่อกี้อ่ะยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
โอเคอยู่หนึ่งหน้าตาพี่ก็ดูน่ารัก so cute everything ไอ้เหี้ยเทคบางไอ้สัตว์ กล้องหนึ่งไม่มี
ยูซียูซียูซี
โอเคอยู่สี่
โทรศัพท์โทรศัพท์
แต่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 
ทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกรอบนี้ค่านี้มันขึ้นไวขึ้นวะ
ใช่ไหม
อืม
ดูกล้อง
ว่า
ใช่
ดูกล้องดูกล้อง
เราเจอสี่ขีดวะไปมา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 
กล้องกล้อง
หกมา
หกแล้วหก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 
หกหก
ปิดแล้ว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 
หกหกมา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 
กูติดยังวะเออมาแล้ว
เชี่ยข้าวคนเครื่องเพิ่มแม่งเพราะโทรศัพท์
ชิบหายแล้วแล้วชิบหายแล้วแล้วค่าขึ้นรัวๆชิบหายแล้ว
เออโทรศัพท์ไม่ได้รับ
เอาละครับระหว่าง
ระหว่างผีมาเปิดประตูกับค่าความเครียดกูเพิ่มขึ้นอันไหนมันจะมาเร็วกว่ากัน
เนี่ยโคตรเร็ว
เปิดยัง
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว
ดูซิว่าผีมันจะใส่ชุดใครมารอบนี้
เออ
<laughs> ผีแล้วแล้วกูจะตายแล้ว กูขอร้องเลยอะ
อย่าสาม
ชิบหาย
มาแล้ว
สี่
เจ็ดสามแล้วเจ็ดหกแล้ว
เจ็ดหกแล้วค่าความเครียด
เจ็ดหกแปดสอง
แปดสิบแล้ว โอเคผีเปิด
ก่อนมึงจะเปิด
โอ้ย
แปดสิบ
แปดสี่กูจะตายก่อนที่มึงจะบอก
กูจะตายก่อนแล้วผี
อ่ะกูกูว่ากูตาย
มันใส่ชุดใครวะ
กูตาย
ไม่เห็นนะ
เอา
อ๋อตาย
เหี้ยตาย
โอ้
ประตูให้ละกัน
เอาละครับเทคที่ห้า
อยู่สองนี้นะคะ
โอเคครับผม พี่ชายนะพี่ชายก็สวยดีเหมือนกันนะพี่ชาย เดี๋ยวพี่ชายขอเถอะ
แต่ทำไมเราไม่ล็อกประตูไว้วะ
ไม่เว้ยมีวิธีง่ายกว่านั้นทำไมมึงไม่ตัดสายดินโทรศัพท์ไปเลยวะ
มันคือขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
ไม่ทำไมเราไม่ย้ายบ้านไปเลยวะเฮ้ยมันกล้องไม่อยู่กล้องสองละ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกล้องไหนวะ กล้องหนึ่งไม่อยู่ ชิบหาย Read the manual on the bed โอเคไออ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านสมุดตรงนี้
อ่าแล้ว
Activity the อันไหนวะ power นี่ไง power โอเคตรงนี้เหรอ โอเคเอาออกให้หาให้หา
เชี่ยทำไมค่าไม่ลดวะ
ให้หาอีกอันนึงมาใส่ อยู่ไหนวะมึงบอกให้หาอันใหม่มาใส่เออกูบอกกูรู้นี่หรอกล่องนี่หรอ นี่ไง
เร็วๆๆ
โอเค
โอ้ยค่า
ซ่า
อุ้ยเกือบ
สี่สิบ
อุ้ย
กดดูพอกล้องห้าอยู่กล้องห้ากล้องห้าไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
ความสามไม่อยู่
หกชัวร์
หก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 
หก
ออกมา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 
หกหก หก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 
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เอาแล้วเอาแล้ว รอบนี้มึงไม่ได้แดกเรื่องพลังงานกูหรอกกูเตรียมข้อมูลไว้อย่างดีเฮ้ย เปิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
หน้าใครวะ
ไม่รู้
โอ้เสียงมึงเสียงมึงเคียบมาก เปิดยังวะ
น่ะเห็นเห็นไหม มันเอาเสื้อพี่การมา
ล่าสุดอะไรเนี่ย
ไม่วะ
ชุดพี่การ์ดไอ้สัตว์
เป็นการไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีหัว
อ้าวมาชุดคิมดกจาเฉยเลย
ไม่เขารู้ว่าทำไมมันมาเขารู้ว่ามันชื่อใครขึ้นแต่ว่านั่นแหละ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
กูเลือกกูไปกล้องก่อนเลย
กล้องกล้อง
กูลดความเครียดก่อน
กูเลือกความเครียดด่วนๆเลย กล้องสองเหรอ อ๋อนี่กับกล้องสอง
ใช่อยู่กล้อง
หน้ามึงก็คล้ายมนุษย์ต่างดาวอีเอเล่นเขียวเหมือนกันนะที่กูเคยดู
เอเลี่ยนต่างดาว
เดี๋ยวเรนซี่ด่าอ่ะอ่ะ
<laughs> เอาอีกแล้วเดี๋ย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 วไปดูพลังงาน
เอาเด้อ กล้องอยู่ไหนวะไอ้กล้องอยู่ไหนวะ
โอเค
สวย
สิบสองขึ้นสิบสอง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
กล้อง
ไม่มีสาม
อุ๊ยวาร์ปแล้ววาร์ปมันวาร์ปแล้ว
รับโทรศัพท์
อยู่อยู่หกอยู่หก
หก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 วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวตัวรอด
ปิดปิด
โอเค
โอ้
อุ้ย
การ ถ้าถ้า
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้าไฟปิดถ้าเราปิดไฟไอ้ค่า anxiety มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกการปิดไฟ
ถูกต้อง
แต่ถ้าโทรศัพท์มาก็คือ
ใช่
มาแล้วคอมาแล้วคอมาแล้วคอประตูแล้ว
ค่าความ เพราะว่าโทรศัพท์อะจากที่หนูดูบทสนทนามันดูเป็นคำหยาบมากเลย
อืม
ใช่
มึงเปิดประตูเข้ามาเออ
มาแล้ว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 
เปิดมาสักทีเอ้ยเปิดแล้วโอ้ยเอาเปิดตะคำ
แต่เปิดแล้ว
สวัสดีพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผมน้องบ่าวอ๋อพี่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 
อยู่นี้เป็นสามแปดแล้ว
พี่คุยกับผมพี่ออกออกพี่รีบไปผมจะได้รีบไปดูคอมเร็วๆอ่าไปแล้ว
คอมด้วย
แล้วมาแล้ว
ผมติดผมติดคอมด้วยในช่วงเนี้ย
เอาไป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 กูเช็คคอมมัน
โอ้
โอเค
อืมหกสิบโอพันเก้า
แต่ทำไมมันบทสนทนามันดูแบบคำหยาบมากเลย
มันเป็นผู้บุกรุกไงผู้บุกรุก
ติด
โอเคมัน warp แล้ว เรียบร้อยพลังงานหมดเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ดูให้
เฮ้ยใครใคร โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์ให้โทรศัพท์ให้รับให้รับให้
กัดเร็วกัด
เรียบร้อยเรียบร้อยใส่แล้ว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  มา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 
ไอ้เหี้ยผมขึ้นยี่สิบเลยเมื่อกี้
ไอ้โยไอ้โย
เพิ่มเถื่อนมาก
อยู่สามอยู่สาม
สาม
กูว่ารอบต่อไปมาหกว่ะ
ไม่แน่
แต่ยิ้มขนาดนี้ยิ้มเก็ดชักใจ
พี่พี่แปรงฟันพี่พี่ใช้สูตรอะไรฟันขาวมากเลย
ไปแล้ว warp แล้ว
ชอบ
warp แล้วโอเคโอเค
เกลือ
หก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 
โอ้ยเหี้ยอยู่
หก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 
หก
เอาแล้วเอาปัตตะคาม
ใช่
อุ้ยตกใจกูด้วยเสียงเปิดประตู
<laughs>
การกระตัว
มายังอ่ะเปิดยังเปิดยัง
รอบนี้น่าจะชุดพี่กัดอะน่าจะชุดพี่กัด
กระชากใจ
เปิดยังมึงเปิดประตูเปิดประตูเร็วเร็ว
ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
นี่น่าจะมา
เอ้ยขอแล้ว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 
น่าจะมาถี่ขึ้นปะ
ใช่
ไม่มาไวมาไว
เหี้ยสามสิบแล้วไอ้เหี้ย
เร็ว
อันนี้คือ
มึงรีบมาเปิดประตู
อันนี้คือ อันนี้คือกว่าผีจะ
นี่เร็วๆ
อันนี้คือผีกว่าจะมา
มาแล้วโอ้ยชุดกัดว่ะ
โอเคชุดกูไอสัตว์ชุดดีนวินเชสเตอร์กู โทรศัพท์โทรศัพท์
รับให้
วู้ จบแล้ว
อ๋อ เกมเฮียแล้วเนี่ย
วู้
ไม่
เอ
เอโอ้ย
๊
เมื่อเหิงละ
คุณมาตา
มันบอกว่าเรารอดไปได้แต่ว่าผู้บุกรุกนั้นจะยังไม่ยอมปล่อยเราไปง่าย
อ้าว
โอ้ยเหี้ยปล่อยกูเถอะ
ๆปล่อย <laughs> โอเคครับ จบไปสักทีกับแมปแบบนี้นะทุกท่านครับ
เอ้
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปให้ทุกท่านฮะ สวัสดีครับผม
เที่ยคนไทยไม่พิมพ์นะ